สวัสดีครับ เอฟ ซี มื้อนี้ก็มาพบกันในวันที่ สิบสี่ มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ครับเนาะสำหรับมื้อนี้ผมก็สิสรุป อ่าเลขบนให้ เอฟ ซี ได้รับชมครับเนาะ สำหรับเลขล่างก็สิสรุป ในมื้อนี้คือกันอ่ะเป็นคลิปที่สองต่อจาก ชุดสรุปบนครับเนาะที่เป็นชุดสรุปล่าง สรุปให้ เอฟ ซี ไปเลยทั้งบนทั้งล่างมาเลยมื้อนี้ครับเนาะ ก่อนไปรับชมชุด สรุปบนกะขอฝากคำเตือนก่อนครับ คำเตือน โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ช่องนี้ทำขึ้นเป็นเพียงแค่แนวทางเท่านั้น สูตรเลขเป็นการคำนวณย้อนหลังตามสถิติ ไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันทุกชนิด สนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น หลังจากฝากคำเตือนแล้วเฮาก็สิมาเบิ่งงวดที่ผ่านมาที่อ่ะงวดที่ผ่านมา นี่คือชุดสรุปบนงวดที่ผ่านมาที่ก็ หลักหน่วยผ่านครับแต่ก็หลักร้อยผ่านครับเนาะ ขาดแค่หลักสิบนี่ครับขาดแค่หลักสิบเท่านั้นนะครับเนาะเกือบจะแตกอยู่แล้วแต่ หลักสิบไม่มานะครับเนาะหลักสิบไม่ผ่านนะครับผ่านแค่หลักร้อยและหลักหน่วยงวดที่ผ่านมาให้สี่ครับ อ่ะ หลักร้อยสรุปให้ สามกับสี่มาที่เลขสามนะครับเนาะ เลขวิ่งเก้าว่าผ่าน เอฟ ซี ก็เก้าไม่ผ่าน เลขวิ่งตัวเดียวแต่ไม่ได้ลงสูตรวิ่งเนาะงวดที่ งวดที่แล้วเอา เอาตาม อ่าเลขเด่น เอฟ ซี อ่าเด่นสามสูตรนี่กับว่าผ่านนี่ครับผ่านสามสูตรนี่ นะครับเนาะ เลขดับกับผ่านทุกสูตรนะไม่มีสูตรใด หลุดเลยงวดที่ผ่านมานี่ครับผ่านทุกสูตร อ่ะงวดนี้ วันนี้เฮากติมา ตาม นะครับตาม ชุด สรุปบนนะครับเนาะนะครับ ชุดสรุปบน เดี๋ยวเราจะมาเบิ่งว่า หลักสิบที่ผมได้ชน ไว้นะครับเนาะนะครับชนให้ เอฟ ซี ไปก็ได้หกเจ็ดแปด ศูนย์หกเจ็ดแปดศูนย์นะครับ ตัวไหนจะมานะครับเนาะนี่ครับ หกเจ็ดแปดศูนย์ หกเจ็ดแปดศูนย์อ่ะเอาทั้งหมดเลย หก เจ็ด แปด ศูนย์ครับ ทางด้านหลักหน่วย หลักหน่วย ชนสามสูตรนะนี่ครับ แต่ว่างวดที่ผ่านมาหลักหน่วยผมไม่ได้ลงสูตรครับนะผมก็จับเด่น จับเด่นเป็น จับเด่นเป็นหลักหน่วยไปเลยนี่ครับงวดที่ผ่านมาจับเด่น สองสามสี่ นี่ครับ สองสามสี่ สองสามและสี่ กะมาตามนั้นนะครับละ แต่ที่จริงเขาชน เลข สองกับสาม ครับ เลยอ่ะ สองสามสี่ไปเลยงวดที่ผ่านมาสามตัวแล้วก็มาที่เลขสองแต่ว่างวดนี้ ครับงวดนี้หลักหน่วยชนได้สองสามสี่อ่ะ คือเก่านะครับละ ได้สองสามสี่คืองวดที่ผ่านมาครับ สองสามสี่หลักหน่วย บนนะครับละ สอง สามและสี่ ตามนี้เลย เดี๋ยวเราที่มา จับคู่แล้วนะเดี๋ยวที่มา จับคู่ ที่วัยรุ่นนะละ ตัวแรก หกสองหกสามหกสี่ หกสอง หกสาม หกสี่ เจ็ดสอง เจ็ดสาม เจ็ดสี่ แปดสอง แปดสาม แปดสี่ ศูนย์สอง ศูนย์สามและ ศูนย์สี่ จับคู่กันนะ ก็จะได้ สิบสองชุด ได้สิบสองชุด ตามนี้เลย เดี๋ยวเราถึงมาเบิ่ง อ่าเลขเด่นแล้วก็เลขวิ่งที่ ครับเลขเด่นแล้วก็เลขวิ่งครับเนาะ เลขเด่นที่ชนกัน ความน่าจะเป็นหก เจ็ดแปดแล้วก็สาม สี่ห้าน่าจะมาประกบกันครับแต่ว่า อ่าเลขหกเจ็ดแปดครับหกเจ็ดแปดก็จะมาชนหลักสิบ สามสี่ห้า ก็จะชน ไม่มีเลขห้าชนแค่ สามกับสี่ครับชนแค่สามกับสี่ใครชอบเลขห้าก็ จัดไป เพราะว่า เขามาเบิ่งเลขเด่นครับเนาะ ระหว่างเลขเด่นเนี่ยสี่ ห้าห้าไม่โดนดับอ่ะ ดูตามเลขดับแล้วห้าไม่โดนดับทางด้านหลักหน่วยครับละ อ่ะสามารถมาได้ แต่หลักหน่วยของเรา ไม่มีเลขห้าครับละถึงสี่เท่านั้นนะ เดี๋ยวเราเบิ่ง เบิ่งชุดใหญ่ก่อนว่าเบิ่ง หลักหน่วยก่อนครับละว่าเขามี เลขหาบ่ครับละในชุด แต่ก็ก็มีลุ้นเหมือนกันครับมีห้าอยู่สองสูตร แต่ผมเอา สองสามสี่หรือว่าจะกันห้า เอฟ ซี หรือว่าจะกันห้าบ้าง นะครับ หรือว่าจะเอาเฉพาะที่ชนสามสูตรเท่านั้นนะครับ ถ้าเราจะเอามากันอีกก็จะมีหนึ่งด้วยนะครับ เหมือนมันจะเยอะไปนะครับนะครับผมอยากจะให้ตัวเลขน้อยๆวัดใจกันนะครับแต่ถ้าเรามาดู อ่ะ ก็เขาจะชนที่สอง สองสูตรอยู่แต่ถ้าเรามาดูเลขเด่นนะ เรามาดูเลขเด่นครับนะครับเลขเด่นบน ก็มีหนึ่งสองสามนะครับเขาจะชนสี่กับห้าครับเขาจะชนสี่กับห้าแต่ จะมีอยู่หนึ่งสูตรที่ ผมชอบ ที่เขาเดินแต่ที่จริงสูตรนี้เขาได้สามสี่ห้าครับเขาได้สามสี่ห้า แต่การเดินของตัวเลขเขาจะเดินอยู่แค่สามกับสี่ครับ ตรงช่องที่ได้เลขห้าเขาไม่เดินมาหลายงวดแล้วครับเนาะสูตรเด่น สูตรนี้ที่ผมทำลูกศรสีแดงเอาไว้เนี่ยครับ อ่ะ ตรงช่องที่สามกับสี่นี่ก็จะเดินมาหลายงวดแล้วแต่ช่องที่มีเลขห้าเขาไม่เดินหลายงวดแต่ก็กัน อ่ะบางทีไม่แน่งวดนี้อาจจะมาฝั่งนี้ก็ได้ครับนะครับผมก็เลย ติดเลขห้าไว้ด้วย ครับ ตามนี้เลยครับเนาะ เอฟ ซี เลขห้าก็ชนเด่นอยู่ พยายาม เอฟ ซี อ่ะถ้าใครชอบเลขห้า ครับก็ชุดนี้ประกบกันก็ ก็จะได้เก้าชุดเหมือนกันครับ เอฟ ซี ถ้าประกบกันก็จะได้เก้าชุดเหมือนกัน ตามนี้เลยครับระหว่าง สามสี่ห้าตัวไหนจะมาครับ สามสี่ห้า หลักหน่วยครับเนาะครับตามนี้เลยครับเนาะ แต่ว่า ที่จริง ที่จริง ชอบเด่น สูตร ที่ได้สองตัวครับเดี๋ยวเราจะมาเบิ่งครับ มาจับเด่น ระหว่างหลักสิบและหลักหน่วย เด่นสูตรนี้ สามกับสี่เขาเดินดีมากนะเนาะเขาเดินที่สามกับสี่ระหว่างเด่นบนครับเนาะ กัน ถ้าใครชอบเลขห้าก็กันห้าไว้ ข้างหลังเนี่ย กันห้าไว้เพราะว่าห้าก็ชน สองสูตรเหมือนกันเนี่ย เดี๋ยวผมติดกันหาไว้ เอฟ ซี นี่เพราะว่าเขาเขาติดเด่นเขาติดเด่น นะครับ นะครับ ห้าเขามาสาม ชนสี่กับห้า บางทีครับเนาะ อาจจะ มาครับอาจจะมาสาม ตัวที่ชน ก็ได้หรือไม่มาก็ได้นะครับ เอฟ ซี กับพิจารณาเบิ่งก่อนนะครับเนาะก่อนนำไปใส่ครับเนาะ อ่ะ เอฟ ซี กดพิจารณาดูก่อนนะครับเนาะ เดี๋ยว อ่ะผม เอาเลขห้ามาไว้ ให้มันครบแล้วนะครับเนาะครับให้มันครบตาม จำนวนเลขเด่นเพราะว่าถ้าเกิดเด่นมา เพราะว่าเลขห้ากระชนอยู่สองสูตรหลักหน่วย เอฟ ซี อ่ะ กันห้าก็แล้วกันครับเนาะ เดี๋ยวผมจะเพิ่มไปอีกเป็นแถวหลังนี่อีกแถวหนึ่งครับเนาะ หกห้า ครับ แล้วก็ เจ็ดห้า แปดห้า ครับ แล้วก็ศูนย์ห้า ถ้าใครชอบ แต่เขาก็ชนสี่ห้าสี่ห้าแต่ ผมเล็งเอาไว้ก็ ให้ติด สามกับสี่ไว้ก่อน ทางด้านหลักหน่วยนะเพราะว่า เด่น เด่นบนสูตรนี้เขาจะเดินที่สามกับสี่มาหลายงวดแล้วครับ ตรงตำแหน่งนี้เดี๋ยวผมเอามาให้ เอฟ ซี ชมอีกครับ สำหรับสูตร ที่ ได้ สามสี่ห้าสูตรนี้ครับละ ที่ผมจะเน้นเน้นไปนะครับ ก็คือสูตรนี้นะครับนะครับ ผมก็ลงหลายงวดแล้วเนี่ย เอฟ ซี เขาก็เดินแต่ก่อนเขาก็เดินอยู่ตำแหน่งนี้สี่ครั้งนะครับ แล้วก็ เขาก็เริ่มเดินสองตัวนะครับเหมือนกับสูตรสองตัวมาตัวเลยนะครับ ลงตั้งแต่งวดที่ออกสองสามสี่ครับ หนึ่งสองสามสี่ห้าหก เดินสองตัวมาหกงวดแล้ว เอฟ ซี ครับเดินในตำแหน่ง สองตัวมาหกงวดแล้วเนี่ยครับที่ผมนำลงสัญลักษณ์ที่นำลงเนี่ยครับ ตรงตำแหน่งนี้ไม่เดินนานแล้วนะครับหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดแปดงวดแล้วยังไม่เดินเลยนะครับ แต่ว่าในขณะที่เขาเดินสองตัวนี่มาหกงวดแล้ว ตำแหน่ง ข้างหน้านี่ สามกับสี่ครับตำแหน่งที่ได้เลขห้านี่แค่กัน เอฟ ซี แค่กันเท่านั้น ความน่าจะเป็นน่าจะอยู่ที่สาม กับสี่ครับงวดที่แล้วเขาก็มางวดก่อนเขาก็มาครับมาที่ ตรงนี้นะครับ เพราะฉะนั้นแล้ว เขา จะ เดิน เขาจังจะเดินต่ออีกไหมนะครับ ครับ เพราะว่า เขาเดินในตำแหน่งหลักหน่วย นี่ครับ สองงวดซ้อนแล้วนี่เก้ากับสองครับเก้ากับสอง อ่างวดนี้ ก็ตรงกับหลักหน่วยของเราสามสี่ห้าครับ เพราะฉะนั้นนะสามกับสี่ติดสามกับสี่ไว้ก่อน เอฟ ซี ครับ ให้ติดสามกับสี่ไว้ก่อนครับ แล้วก็ ทางด้านหลักสิบ ทางด้านหลักสิบ หก เอามาเบิ่งเลขดับ แล้วก็เลขเด่นหกเจ็ด หกเจ็ดแปดครับ เอฟ ซี หกเจ็ดแปด เลขเด่นของเรา ศูนย์ไม่ค่อยเด่นครับศูนย์ไม่ค่อยเด่นนะ นี่ครับศูนย์ไม่เด่นเลยแล้วก็ แถม ศูนย์ อ่าศูนย์ไปโดน อ่าโดนดับสิบหน่วยด้วยนี่ครับสูตรนี้ก็ยังเดินดีอยู่อ่าศูนย์โดนดับไปแล้ว เอฟ ซี ครับเพราะฉะนั้นแล้ว ให้ติด แล้วก็สองอ่าหลักหน่วยที่เป็นเลขสองนะไม่เด่นครับไม่มีเลขสองสักตัวเลย ติดเลขเด่นเราไม่มีเลยนะครับ เพราะฉะนั้นแล้ว อ่าเลข หกก็สวยหกก็สวยอยู่แต่ จะมีสูตรสองตัวมาตัว ได้ที่ได้เจ็ดกับแปดด้วยนี่ครับเพราะฉะนั้นเราให้เน้นเน้นไปที่ หกเจ็ดแปดไปก่อน ทางด้านหลักสิบให้ติด หกเจ็ดและแปดนะครับ เลขศูนย์โดนดับสิบหน่วยนะครับเนาะ ครับเพราะฉะนั้นแล้ว ให้ที่ติดสามกับสี่อ่ะนะครับ เลขสามและเลขสี่ ถ้าใครชอบถ้าไม่เชื่อเลขดับก็จัดไปแล้วแต่นะครับ เอฟ ซี อยู่ในกรอบนี้หกชุดนะครับนะหกชุด แต่ เน้น เน้นสุด จิตกั้นอีกทีหนึ่งอ่ะ เน้นสุดก็น่าจะเป็นชุดนี้ เอฟ ซี น่าจะเป็นชุดนี้ ที่ได้ เจ็ดสามเจ็ดสี่แล้วก็แปดสาม แปดสี่ รองลงมาก็คือหกสาม ได้หกสี่ เอฟ ซี ประมาณนี้ครับละถ้าใครชอบเลขห้าจะกันไว้ก็ ก็ก็ไม่ว่ากันนะครับละครับแต่ผมก็จัดไป ตามเด่นนะครับละจัดไปตามเด่นเพราะฉะนั้นแล้ว ลักร้อยอ่ะ งวดนี้ได้สองกับสี่ เอฟ ซี ครับได้สองกับสี่งวดที่แล้วได้ อ่ะ ได้อ่าสามกับสี่ มาที่เลขสามงวดนี้ได้สองกับสี่ตัวไหนจะมาครับเนาะ สองกับสี่ เพราะฉะนั้นแล้ว ผมก็สิ เขียน สามตัวไว้ให้ เอฟ ซี นะครับเนาะ เขียนเลขสามตัวไว้ให้ เอฟ ซี ตอนนี้ผมก็ได้จับ สามตัวให้ เอฟ ซี แล้วครับ จับสามตัวให้ เอฟ ซี นะครับเนาะ ก็นี่ครับอยู่ในกรอบนี้ อยู่ในกรอบ ตรงนี้นะครับชุดสามตัว สามตัวท้ายรางวัลที่หนึ่งนะครับ ตามนี้เลย เอฟ ซี ชอบชุดใดนะครับ เอฟ ซี ชอบชุดไหนก็จัดไปครับ ชุดสามตัวอยู่ในนี้แล้วนะครับ ชุดสามตัวอยู่ในนี้แล้วก็มี เจ็ดสามเจ็ดสี่แปดสามแปดสี่ครับเจ็ดสามเจ็ดสี่แปดสามแปดสี่เพียงแต่ว่า ชุด สี่ข้างบนนี้ จะเป็นหลักร้อย เลขสองนะครับแล้วก็ สี่ชุดข้างล่างนี่จะเป็นหลักร้อยเลขสี่นะครับ เพราะว่าหลักร้อยผมจัดให้สองตัวนะครับ ก็เป็นชุดเหมือนกันครับเหมือนกันเลยนี่ เพราะว่าฝั่งนี้จะเป็น เลขแปดนะครับแปดสามแปดสี่ อ่ะเนี่ยแปดสามและแปดสี่ จะจะมีเหมือนกันเพียง เพียงแค่หลักร้อยเลขสองนะครับ สี่แปดสาม สี่แปดสี่อันนี้ก็สองแปดสามสองแปดสี่เหมือนกันฝั่งนี้ก็ สองเจ็ด สาม สองเจ็ดสี่อันนี้ก็คือสี่เจ็ดสามสี่เจ็ดสี่ครับก็ได้สี่ชุดนี้นะครับถ้าใครชอบ ตัวรองที่เป็นเลขหกก็จัดไปตามนี้นะครับ อ่า เอฟ ซี ก็ นำไปพิจารณาเบิ้งอ่าถ้าว่าชอบ ก็ผ่านนะครับเนาะดูเพื่อความบันเทิงเท่านั้น เพราะว่าผมก็เน้นให้ไปแล้วนะครับสี่ชุดนะครับ เน้นให้สี่ชุด เจ็ด อ่าเจ็ดสาม เจ็ดสี่แล้วก็แปดสาม แปดสี่ครับ ผู้ใดชอบอ่ะครับ เจ็ดสามเจ็ดสี่แปดสามแปดสี่อ่าตัวเด่น ตัวรองก็คือหกสามหกสี่ครับ ให้ติดสามกับสี่ไว้ก่อนถ้าใครชอบเลขห้าก็จัดไปครับ อ่าเน้นไปที่เจ็ดกับแปด สูตรเด่นบนสองตัวครับเนาะสูตรเด่นบนสองตัว ถ้าเขาเดินต่อนะครับนะ เอฟ ซี ถ้าเขาเดินต่อก็คือ ชุดนี้ เอฟ ซี เด็กเด่นบน ครับ เด่นบนสองตัวได้เจ็ดกับแปดวันนี้เขาจะ มาสิบหรือหน่วยแต่ว่าเขาเดินหลักหน่วยมาสามงวดแล้วสูตรนี้ แต่เพิ่งลงช่องครั้งแรกเป็นสูตรใหม่ แต่สูตรนี้เป็นสูตรเก่าที่ นำลงมาหกงวดแล้วครับตามนี้เลย เอฟ ซี ถ้าผู้ใดชอบ แคปหน้าจอเอาไว้เลยครับชุดสรุปบนงวดประจำวันที่ สิบหกมิถุนายนสองพันห้าร้อยหกสิบแปดขอให้ เอฟ ซี จงเฮงๆปังๆทุกๆท่านที่เข้ามา ติดตามชมในช่องพ่อน้อยพาโชคนะครับสำหรับชุดสรุปบน สนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิดถ้าไม่ได้ชอบคลิปนี้อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้พ่อน้อยด้วย จะได้มีกำลังแรงใจเฮ็ดคลิปใหม่ๆหาสูตรดีๆให้ เอฟ ซี รับชมตัวเลขเป็นแค่แนวทางเนาะ อ่าสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ